เดี๋ยวจะต้มน้ำแล้วก็ไปเอา อะไรมาใส่ก่อน
โอ้ย อ้วนพี่น้อง
ได้คลิปอยู่เด้อ
ยอดเลยค่ะ เอามาเทไว้เป็นนึงแล้ว
นี่
อ่าลุ้นค่ะลุ้นค่ะท่านผู้ชม
มะเขือเฮาก็ยังอยู่ สิไปเอาโอ๊ยผักเฮาก็มีอยู่
ฟ้าแต่สุดสวดออกโอ
เอาข่าไปเอาตะไคร้ก่อ้น
จะหนีไปไหนใช่มันหนีแล้ว
ตะไคร้หมด
ยอดเลยค่ะปลาจ่อม
ไปเอาตะไคร้ก่อนเนาะ
อ่ายกยกยกโอ้
ไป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 
ยแต่สวดสวดอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวแม่ถินจะไปเอานะคะ ไปเอาตะไคร้ก่อนนะคะเนาะที่ ที่ปลูกไว้นะคะมันจะได้หอมๆนะคะเนาะ เดี๋ยวแม่ถินก็จะเดินไปดูนะคะว่า เขาลงน้ำแข็งกี่กระสอบนะคะฝั่งทางนี้นะคะ ของแอดแอนนะคะเราก็ยังไม่รู้จักนะคะว่าเขาลงกี่กระสอบนะคะ ได้ อาหารอยู่ ลุงบอกว่าให้ป่นก็จะป่นแล้วมาเอา มาเอาตะไคร้ ป่นอบอบ เอฟเอฟ
นี่ตะไคร้นี่ฝาดตะไคร้ใส่
นี่นะคะ
ใบมะกรูดก็คือปลูกไว้แล้วก็ปิดแล้วล่ะ
มันได้อยู่มันไม่มีตะไคร้ก็เลยมาเก็บ
โอ้นี่ตะไคร้จะ
เอาตะไคร้ที่นี่กันนะคะมันสวยแล้วเนาะ
ตายดอก
มันสวยแล้วเราก็เอาได้แล้ว
เอาได้
มันใหญ่แล้ว นี่นะคะเอฟเอฟแล้วเนาะ
เดี๋ยวตักน้ำให้
ตะไคร้ที่เราปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ก็ได้กินแล้วนะคะ ตะไคร้ไปใส่ อืม ได้แล้วนะคะ เอาแค่สองต้นพอนะคะมา เก็บเอาไปทำกับข้าวกัน นี่นะคะได้แล้วนะคะตะไคร้ เอาแค่สองต้นก็พอแล้วเนาะ เอาค่ะ มันมีอยู่ใบมะกรูด เก็บมาแล้วนะคะเก็บมาจากทางบ้านนะคะยังไม่ใส่หมดนะคะใบมะกรูดเยอะแยะอยู่เนาะในครัวกลาง พา เอฟ ซี เดินมาเอา ตะไคร้ที่ปลูกไว้นะคะมันก็เยอะแล้วเนาะ เอาสดๆนะคะมันจะได้หอม วันนี้จะทำเมนู อาหารนะคะ ตอนเช้าๆเนาะมีผักมีอะไรหลายอย่างแล้วเราก็ ทำแค่นะคะ ไม่กี่นาทีก็จะเสร็จแล้วเนาะ โอ้
ส้มนะคะนี่
แม่ดาทำแล้วหอมแล้วหอมแล้วหอมไปถึงนู่นเลยนะคะ
กินหอมไปถึงใครพูดเหรอ
หอมหอม
หอมผักกระแยงบ่
หอม
ปลาส้ม
ทอดปลาส้มแม่ดานี่แหละ
เออนี่แหละถึงนิกกี้มันถึงไม่ยอมลง
นั่นแหละ มันหอมหอมแล้วนะคะ
เออแต่ว่าไก่ของนิกกี้ยังอยู่เนาะไก่ของนิกกี้
นี่ค่ะแม่ถิ่นก็ไปเอามาแล้วนะคะเนาะ เราก็จะทำ
นะคะทอดปลาส้มเนาะ
กับข้าวต่อ นี่ทำไม น้ำเยอะแท้
เอาไปแล้วแม่ถิน
ไปแล้ว
ไปแล้วเอาแม่เอาแม่เอาแม่มันหนีแล้ว มันหนี
เอ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไป
เอา เอา
เอาเร็วๆแม่ถินเร็วๆไม่ทัน
รอรอ ทัน มันจะทำไมจะไม่ทัน
ออกไปทางโน้นแล้ว
แม่ถิน
ไปแล้วไม่ได้เอาช่วยกันเอาช่วยกัน
แม่ถิน เอาเร็วๆเอาเร็วๆโอ้ยผู้ใดเปิดเปิด
เออ
เอาช่วยกันไปแล้วบ่
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
กบหนีกบหนี
โอ้บ่เห็น
เอาแม่
ใส่ บ่เห็น
ไปทางพุ่นละไปทางพุ่นละ
บ่เห็นได้ล่ะ
ฮะ
คอยบ่เห็น
ไปแล้ว
ไม่เห็นว่ามันไปทางพุ่น
ทางไหน
ยังไม่มาทางนี้
ไม่เห็นหรอก
อ้าวแล้วมันไปทางไหน
ก็มันอยู่ทางเจ้านั่นแหละ
ทำไมมันออกไปแล้ววะสั่น
สวัสดีค่ะ ไปทางโน้นแหละทางโน้นมันไม่มาทางนี้
หาดูหาดู หาดูมันยังไม่มา
มันไปแล้วแม่ถิน
ไปไหน
โย่มันก็ลงสระไปแล้วเนาะ
ยังไม่เห็นหรอก
แล้วมันมีที่เลอทัน
มันคงจะลื้อลื้ออยู่
หาเบิ่งนู้
ไปออกจากนี่ไม่ทันแล้ว มันโดดไปทางไหนเพื่อ
มันไม่ได้เห็นเลยเด้
หายไปแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่แหละ
ใครมาเปิดไว้
ไม่รู้
ก็สร้างพงเอาปลามาใส่ไง โอ้ยไปแล้วครับน้อง
มันจริงบ่
จริง
มันไม่ไม่ไม่ได้มาทาง
จะไปทางไหนไวแท้
แล้วป้าแนมอยู่เห็นบ่สั่น
นี้เลย
มันยังไม่โดดไปไหนเลย
มันไม่ได้มาตรงนี้เลยเด้
มันไม่ได้มาทางนี้
ไม่เห็นไม่เห็น มันก็ไปตรงไม่ได้นั่นแหละ
ก็หาเบิ้งแม่ดาก็รักอยู่นะแม่ดา
แล้วก็เอา แล้วก็เอาอันนี้แหละ มัดไว้ก็มันก็ไม่ได้มาอีกเลย เป็นบุญแท้ๆเราก็ได้ปล่อย ถ้าเป็นบุญจริงๆนั่นแหละ เออไม่มาทางได้
เห็นกระโดดไปไม่รู้
ก็เห็นแล้ว ถ้าคงจะบอกว่าไม่ต้องไม่ทำไม่ทำไม่ต้องทำ
เห็นไหมแม่ถิน
ไม่เห็นเลย มันไม่ได้ไปมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่ามันมีอะไรซ่อนไว้อืม
ไม่เห็นเลยนะคะเอฟ
อืม
ซี พากันรักอยู่นะคะนึกแท้ๆเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่เพียงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน มันจะมีเด็กแล้วจะมีตัวไหมไม่มีเด็กเลย มันมีแต่ตัวตอนที่เห็นอ่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มันไปไหนเลย
พากันหากบนะคะตอน
อย่าอย่าอย่าเรา โอ้ มันก็โล่งอย่างนี้เนาะมันก็ไม่เห็นว่าไปไหน
เออ
หายไปเลยค่ะกำลังโจกมองนีแล้วนี่
เออตรงนั้นแหละ
กำลังโจกมองนีแล้ว เราเห็นมันกระโดดไปทางเวทีนี้เนาะ
ก็ข่อยบ่เห็นมันมาเลย
มัน นั่งมองอยู่มันไปทางโน้น
อืมมันไม่เห็นเลยนะคะ เราก็ต้องถือว่าถ้าปล่อยเนาะ ดีแล้วล่ะ
ไม่ต้องไปถามหาจะบอกให้มันไปแล้ว
แล้วก็กลัวแต่ว่ามันจะถูกอะไรนี่แหละถ้ามันกินอะไรได้อยู่ก็ดีก็คงจะไป
นี่นี่นี่มันซ่อนตัวอย่างนี้เนี่ยมาดูมาดูมาดู
อยู่
ไหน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 
เก่งมากเลย
ไหน
นั่นแหละแม่ดาน่ะว่ามันไปทางนี้มันไม่ได้ไป
ไหน
นี่มันซ่อนตัวอยู่นี่
ค่อยบอกแล้วว่าค่อยเอามีด
ไหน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 ไม่เจอ
มีดมีด
โอ้โห
โอ้
รัดไว้อยู่
นั่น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 
ไหน เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมคะ เอฟ ซี โอ
ดูนี่เห็น้เออนั่นนั่นนั่นเห็นตก
ยไม่เห็น เห็นไหมเห็นไหม
ขอบคุณเช่นกันนะ
เลย
เห็นไหมคะเอฟ
คะสำหรับคลิปนี้เนาะก็สนุกสนานนะคะเราก็นะคะ
ซี มันหลบอยู่ตรงนี้เองค่ะหา ตั้งนานสองนานเนาะ
ห้าสามตาหกตาเนาะหาก็ยังไม่เจอ
ว่าเขาตาดีแท้ไม่ได้มาส่องอยู่ตั้งนานแล้วไม่เจอ
ไปเลยจัดการกันจะ
อื ม
เอาให้แม่ถินหน่อยแม่ถินเอาไม่ได้
โอ้นี่ไง เอฟ ซี
กลัว
มันแอบหลบอยู่ตรงนี้นะคะแม่ดาก็มอง
ก็บอกแล้วว่าตรงนี้นะไม่มาแน่นอน เพราะว่ามองแล้วมันไม่เจอ
มองมองส่องอยู่แถวนี้นะคะ ก็ยังหาไม่เจอเนาะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
มองมองส่องอยู่แถวพื้นก็ยังไม่เจอนะคะ เอฟ ซี